เลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติค่ะ เปิดการสัมมนาชี้แจง นโยบายการบริหารและการพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ที่โรงแรมเดอะบีเคลกรุงเทพ นายฉัตรชัยบางชวด เลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติ เป็นประธานเปิดการสัมมนาชี้แจงนโยบายการบริหารและการพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ โดยมีพลเอกสมศักดิ์รุ่งสิตา หัวหน้าคณะพูดคุยสันติสุขจังหวัดชายแดนภาคใต้ พลเอกอุดมชัยธรรมสาโรรัตน์ ประธานกรรมการผู้แทนพิเศษของรัฐบาล และผู้แทนกว่า แปดสิบ หน่วยงานเข้าร่วม นโยบายฉบับดังกล่าวนับเป็นฉบับที่ สี่ ภายใต้พระราชบัญญัติการบริหารราชการจังหวัดชายแดนภาคใต้ พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ใช้เป็นกรอบทิศทางหลักในการดำเนินงานด้านความมั่นคง และการพัฒนาครอบคลุมภารกิจสำคัญ อาทิ การรักษาความปลอดภัย การขับเคลื่อนกระบวนการพูดคุยสันติสุข การอำนวยความยุติธรรมและเยียวยา การยกระดับการศึกษา การพัฒนาเศรษฐกิจ การอยู่ร่วมกันในสังคมพหุวัฒนธรรม การสื่อสารประชาสัมพันธ์ และการเพิ่มประสิทธิภาพของหน่วยงานภาครัฐ ทั้งนี้ที่ประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาติ ได้เห็นชอบแนวทางขับเคลื่อนนโยบายในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ โดยมอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมกำกับติดตามและประเมินผล เพื่อให้การดำเนินงานเป็นไปตามเป้าหมาย และเกิดประโยชน์สูงสุดต่อประชาชน โดยมีสมช.กำกับระดับนโยบาย และกอรมนกับสอบต.เป็นเจ้าภาพหลักด้านความมั่นคงและการพัฒนา เพื่อมุ่งสู่เป้าหมายให้จังหวัดชายแดนภาคใต้ เข้าสู่สภาวะปกติ ปราศจากความรุนแรง และเกิดสันติสุขอย่างยั่งยืน